วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการบันทึกไฟล์ที่บุคคลต้นทางนะผมส่งเอกสารมาให้เราไม่ว่าจะเป็น Word Excel PowerPoint ส่งผ่านทาง Email มาให้เรา แล้วเราจะบันทึกลงใน iPad ของเราได้ยังไง เราจะเอางานตรงนั้นเนี่ยมาใช้งานใน iPad ได้ยังไง แล้วก็บันทึกเป็นเวอร์ชั่นของเราได้ยังไงนะผมพอเปิดขึ้นมาก็จะเป็นลักษณะนี้นะผมก็ไม่รู้ว่าจะไปบันทึกยังไงแล้วเนาะเดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำนะผมโอเคเดี๋ยวไปชมในคลิปพร้อมๆกันเลยครับผม สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง TI-TEAM นะครับผมช่องนิยาม trick การใช้งานคอมพิวเตอร์ข่าวสารทางด้าน IT ต่างๆหรือว่าการใช้งานโปรแกรมพื้นฐานต่างๆเนี่ยมาแนะนำให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันในทุกสัปดาห์นะครับผมโอเคมาครับผมเราพูดถึงคลิปวันนี้กันดีกว่าคลิปวันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการใช้งาน Microsoft 365 เนาะวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการรับงานที่เพื่อนของเรา หรือว่าใครก็ช่างส่งมาหาเราเนี่ยผ่านทาง Email นะผมเดี๋ยวผมจะ cast หน้าจอของ iPad ขึ้นจอของคอมพิวเตอร์ก่อนเนาะเราจะได้เห็นภาพมากขึ้นนะผมโอเค อันนี้เป็นจอ iPad ของผมเนาะที่ผม cast ขึ้นหน้าจอคอมพิวเตอร์นะผมจะทำตัวอย่างให้ดูเลยเนาะว่าการใช้งานเนี่ยจะเป็นยังไงนะผมโอเคเดี๋ยวผมย่อตรงนี้ลงก่อน ผมจะส่งงานนะผมจะส่งงานสมมติผมมีไฟล์ Excel อยู่ไฟล์หนึ่งเนาะนี่เป็นไฟล์ตารางแบบนี้แหละนะผมเป็นไฟล์ตารางแบบนี้แหละ แล้วก็ผมจะส่งงานเนี่ยเข้าหา Email ตัวเองนะผมให้เปรียบเสมือนว่าบุคคลต้นทางส่งงานมาหาเรานะผมก็กด Email ตรงนี้เลยนะผมในที่นี้ Microsoft 365 หรือว่า Microsoft Office ทั่วไปเนี่ยมันจะมีฟีเจอร์ที่เป็นแนบเมลกดเมลตรงเนี้ยแล้วมันจะลิงก์ไปยัง Email ของเราได้เลยนะผมนี่มันจะแนบไฟล์ให้อัตโนมัติเลยนะผมในที่นี้ผมจะส่งในนามของ Gmail นะส่งในนามของ Gmail ส่งไปหาเมลตัวเองนะผม T5784 โอเค ประมาณนี้นะผม ไม่ต้อง CC เนาะชื่อเรื่องก็เปลี่ยนเป็น table ก็ได้ แล้วก็ส่งไปนะผม send ไปปุ๊บนะครับผมเป็นไฟล์นี้นะผม ผมกดปิดไฟล์นี้ไปนะผม Oulook เดี๋ยวเราไปเช็คก่อนว่าเมลของเราถูกส่งไปหรือยังนะผม Inbox ของ Oulook อันนี้เป็นโปรแกรม Oulook นะผมยังอยู่ใน Outbox อยู่เลย เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง น่าจะกำลัง send receive ส่งอีกรอบนะผมใครอยากใช้ Oulook ที่สามารถ add เมลได้หลาย Email พร้อมกันในโปรแกรมเดียวเนี่ยก็ลองใช้งานได้นะผมผมว่ามันสะดวกมากเลยเนี่ยผม add ไปประมาณ 5-6 เมลนะผมอ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปดูใน iPad นะผมว่า Email เราเข้าหรือยังนะผม ปึ้งเปิด iPad ขึ้นมาอ่ะผมเปิดไปที่ Email Gmail ของผมเนาะจะเห็นว่า มี Gmail นี้นะผมมี Email นี้เข้ามา 1 ฉบับนะผมเป็น ส่งจากตัวเองนะผมแล้วก็ส่งเอกสารมาด้วยชื่อไฟล์เป็นชื่อ table นะผมเป็นไฟล์ Excel นะผมจะลองเปิดดูนะผมเปิดมาแล้วปุ๊บเอ้ยมันเป็นเอกสารเหมือนที่สามารถแก้ไขในคอมเลยเหมือนที่ผมเปิดในคอมให้ดูเมื่อกี้นะผมแล้วทีนี้ผมจะ Save ลงมาแก้ไขในต้นฉบับของผมได้ยังไงนะผมในเวอร์ชันของผมได้ยังไง ผมก็กดไปที่มุมขวาตรงนี้ผมมุมขวาตรงนี้นะผมจะแนะนำวิธี Save วิธีแรกก่อนเนาะวิธี Save วิธีแรกก็คือ ให้บันทึกนะครับผม บันทึกไปยังไฟล์เลย บันทึกไปยังแอปไฟล์นะผมผมก็บันทึกไปยังแอปไฟล์เนาะกดเข้าไปนะครับผม แล้วก็เขาจะมีให้เลือกนะว่าจะบันทึกลงไหนนะครับผมในที่นี้ถ้าใครใช้ OneDrive อยู่ก็สามารถเลือกบันทึกไว้ OneDrive ได้นะผมถ้ามี OneDrive นะหรือถ้าใครไม่สะดวกใช้ OneDrive ก็สามารถบันทึกใน iPad ของฉันได้ก็เลือก iPad ของฉันตรงนี้นะผมปึ้ง ผมก็จะสร้างโฟลเดอร์ไว้เป็น งานนะผมงานแล้วก็กดอันนี้ไป Save ไปนะผมก็ เลือกเข้ามาในโฟลเดอร์ของงานนะโฟลเดอร์งานที่ผมสร้างไว้เมื่อกี้กดเข้าไปแล้วก็บันทึกลงในนี้นะผม ไฟล์ก็จะถูกบันทึกลงนะผม แล้วก็วิธีที่ 2 ก็คือไปกดตรงนี้เหมือนเดิมนะผมแล้วก็ถ้าเรารู้แล้วว่าไฟล์ตรงนี้มันเป็นไฟล์ Excel เราก็เปิดจาก Excel ตรงนี้ได้เลยนะผมนี่กด Excel ตรงนี้ได้เลย หรือถ้าใครหา Excel ไม่เจอเลื่อนไปท้ายๆสุดนะผมจะมีจุด 3 จุด กดเข้าไป แล้วก็เลื่อนหาโปรแกรม Excel พอเจอแล้วปุ๊บก็กดคลิกที่โปรแกรม Excel นะผม แบบนี้นะผมกดเข้ามาปุ๊บมันก็จะเปิดไฟล์เอกสารให้แบบนี้นะผมซึ่งเปิดมาแล้วเราจะยังไม่สามารถแก้ไขอะไรได้เนาะนี่เราต้องบันทึกสำเนาก่อนนะผมบันทึกสำเนาตรงนี้กดเข้าไปเลยปุ๊บนะผมแล้วเขาจะให้เราเลือกว่าเราจะบันทึกไว้ในไหนนะผมในที่นี้มีให้เลือกหลากหลายเลยเนาะทั้งบันทึกลงบน iPad ของฉันนะผม บน iPad ของฉันสามารถเลือกได้ว่าจะเลือกไปเลือกผ่านไปที่ไหนนะผมแล้วก็ แอปไฟล์อย่างเงี้ยก็สามารถเลือกได้นะผมใน iPad ของฉันก็สามารถเลือกได้นะผมหรือใครอยากแบบ advance กว่านั้นก็เลือกบันทึกลงใน OneDrive นะผมนี่ OneDrive ตรงนี้นะผมข้างบนนี้ OneDrive ก็จะมี โฟลเดอร์ที่เราสร้างไว้รองรับนะผมในที่นี้ผมอยากบันทึกไว้ใน OneDrive ของผมเนาะผมก็สร้างโฟลเดอร์สักอันหนึ่งนะผมเป็นชื่อว่า Table นะผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูโฟลเดอร์ที่เราสร้างไว้ที่บันทึกในเครื่องด้วยนะ อันนี้ผมจะบันทึกใน OneDrive ก่อนนะผมผมก็สร้างโฟลเดอร์ชื่อ Table ขึ้นมานะผมนี่โฟลเดอร์นี้นะผม ก็กดบันทึกเข้าไปนะผมไฟล์นี้ก็จะสามารถแก้ไขได้ ไฟล์นี้ก็จะถูก Save ลงบน OneDrive นะผมผมลองพิมพ์อะไรสักอย่างหนึ่งตึ๊ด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  แล้วก็มันก็จะบันทึกอัตโนมัตินะผมทีนี้ผมปิดไปนะผมปิดไฟล์นี้ไปทีนี้เราจะไปดูงานที่เราบันทึกบนเครื่องก่อนนะผมบันทึกบนเครื่องเนาะก็ปัดไปทางซ้ายครั้งหนึ่งนะผมแล้วก็ค้นหานะผม เป็นไฟล์ก็ได้เป็นไฟล์ก็จะเห็นโฟลเดอร์ไฟล์ตรงนี้กดเข้าไปนะผม จะเห็นโฟลเดอร์ต่างๆ ที่เราสร้างไว้ก็คือเป็นโฟลเดอร์ที่บันทึกอยู่ในเครื่องนะผมในนี้ผมมีการครั้งแรกเนี่ยผมมีการบันทึกโฟลเดอร์ของไฟล์ของ Table ที่เป็นไฟล์ Excel ลงมาบนเครื่องนะผมก็กดเปิดไปตรงนี้เลย มันก็จะเด้งไปที่ Excel นะผมเพราะว่าเขา detect เจอแล้วว่าไฟล์ตรงนี้มี การ เป็นไฟล์นามสกุลของ Excel ก็จะเด้งเปิดโปรแกรม Excel ขึ้นมาเลยนะผมเห็นไหมมันไม่เห็นข้อความที่ผมพิมพ์ไปนะเพราะว่าไฟล์เนี้ยถูกบันทึกไว้ในเครื่องนะผมก็สามารถแก้ไขงานได้ตามปกตินะผมตึ้งตึ้งตึ้งแล้วก็กด Save ไปนะครับผมอันนี้บนเครื่องเนาะแต่ว่าส่วนมากคนที่ใช้ iPad เนี่ยเขาจะไม่ค่อย Save ไว้บนเครื่องนะผมส่วนมากจะ Save ไว้บน OneDrive กันนะครับผมผมจะเข้าไปที่แอปพลิเคชันของ OneDrive เนาะที่ผมใช้งานอยู่ซึ่งเป็นตัวนี้นะครับผมผมก็เข้าไป แล้วผมจะเห็นโฟลเดอร์ที่ผมสร้างไว้เนาะเดี๋ยวผมเข้าพอดี OneDrive ของผมเนี่ยล็อกอินไว้2 Account เนาะ ผมก็จะล็อกอินไปที่ Account ของ TI-TEAM นะผม ก็จะเห็นโฟลเดอร์อะไรล่ะเมื่อกี้ table เห็นไหม table กดเข้าไป table ก็จะเห็นไฟล์นี้ที่เราตั้งชื่อไว้จะเปลี่ยนชื่อจากตรงนี้ก็ได้นะผมเปลี่ยนชื่อจากตรงนี้ก็ได้ เป็น table 1 2 3 4 อะไรก็ว่าไป แล้วกด done ไปนะผมเสร็จสิ้นไปนี่เหมือนจะเปลี่ยนชื่อไม่ได้นะ ลองใหม่ลองใหม่ เปลี่ยนชื่อไฟล์นี้นะผมเปลี่ยนเป็นทีมก็ได้อะทีมสั้นๆเนี่ยเสร็จสิ้นนะผมไม่สามารถเปลี่ยนชื่อรายการนี้ได้สำเนาถูกเปิดใช้งานสำหรับแก้ไขโปรดลองอีกครั้งภายหลังโอเคเดี๋ยวค่อยมาเปลี่ยนแล้วกันนะผมเราจะลองเปิดไฟล์นี้ดูก่อนนะผมเห็นไหมจะเห็น ข้อมูลที่เราแก้ไขเมื่อกี้ แล้วเราก็กดเปิดตรงนี้นะผมเปิดอันนี้เป็นการวิวเนาะเป็นวิวก่อนนะเขาจะให้เราวิวก่อนถ้าเราอยากแก้ไขเราก็ต้องมากดเปิดผ่านตัวโปรแกรม Excel ตรงนี้นะผมปึ้งก็จะสามารถแก้ไขงานได้นะผม อันนี้เป็นวิธีการ Save งานจาก Email ลงสู่ตัวเครื่อง iPad หรือว่า OneDrive นั่นเองนะผมถ้าผมแนะนำนะถ้าจะใช้โปรโตคอลในการรับส่งงานเอกสารต่างๆเนี่ยผมแนะนำเป็น Email นะผมมันจะ Save งานลงเครื่องค่อนข้างง่ายกว่าพวก Messenger ของ Facebook หรือแม้กระทั่ง Line นะผมอันนี้มันจะค่อนข้างยากไปหน่อยนะผมใช้ Email ดีกว่านะผมก็จะสามารถ ทำงานบน iPad ได้อย่างราบรื่นแล้วนะครับผมโอเคใครสงสัยอะไรก็ทักมาถามหรือว่าคอมเมนต์ได้นะโอเคผมเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนเนาะใครติดปัญหาอะไรหรือว่ามีคำถามอะไรเพิ่มเติมนี้ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างใต้คลิปได้เหมือนเดิมนะครับผมเช่นเคยผมใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ